ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับเวลาที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเล่นเซิร์ฟ FiveM เซิร์ฟ roleplay สักเซิร์ฟนึงเนี่ยแล้วแบบว่ามันต้องสมัคร whitelist มันต้องแบบโอ้โหจ่ายตังค่า whitelist รอสอบ whitelist อะไรยุ่งยากนะฮะถ้าทุกคนเบื่อนะครับผมก็ไม่ต้องเล่นไอ้ ถ้าทุกคนเบื่อนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีชื่อว่า North Darwin City นะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเป็น FiveM แนว Roleplay Community นะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้ง่ายมากๆนะครับผมเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้าไปใน Discord นะครับแล้วก็กรอก whitelist ทั้งหมดที่ตามตัวอย่างนี้นะฮะที่ผมให้ทุกคนดูหลังจากที่ทุกคนกรอกเข้าไปแล้วนะครับทุกคนก็จะได้ whitelist เข้ามาแบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟได้เลยนะครับผม โคตรดีโคตรง่ายและโคตรไวนะครับผมตัวเซิร์ฟจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับผม
ระวังไม่ต้องโชว์พลังมากันเต็มกำลังกูซัด
นี่ นะฮะเป็นยังไงโอ้โห เข้าเซิร์ฟมาเนี่ยเรียกได้ว่าสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะครับผมที่สะดุ้งเนี่ยคือเพลงแม่งโคตรดังนะครับผม กำลังรอโหลดเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยทุกคนก็ตั้งชื่อตั้งอายุตั้งส่วนสูงอะไรเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ทุกคนก็จะเข้าสู่หน้าต่างการแต่งตัวละครนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยมีแฟชั่นให้เลือกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้ากางเกงเรียกได้ว่ามีเยอะจุใจสายแฟชั่นแน่นอนนะครับผมทุกคนจะแต่งยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับขอแค่พวกมึงอย่าเป็นประชาชนที่กวนตีนใส่ชุดตำรวจไปไล่เกณฑ์คนในเมืองก็พอนะครับ หลังจากแต่งตัวละครเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมเดินมาด้านหน้าเพื่อทำการรับของขวัญผู้เล่นใหม่ตอนเข้าเมืองนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกด G เพื่อทำการรับด้วยนะครับ เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย feel โคตรลื่นนะครับต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยพวก mod map อะไรเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับพวก object ต่างๆเนี่ยก็เลยมีไม่เยอะนะครับ mod ต่างๆเนี่ยคือเรียกได้ว่าคอมใครที่ไม่แดงหรือใครที่ประกอบคอมงบต่ำๆมาเนี่ยสามารถเล่นเซิร์ฟนี้ได้แบบอย่างลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะครับเพราะอย่างที่คนรู้กันเนี่ยตอนนี้แบบการ์ดจอราคาแม่งโหดมากนะครับสูงกว่าประมาณ 2-3 เท่าอ่ะทุกคนคิดดูใครจะซื้อการ์ดจอตอนนี้นะเก็บตังค์ไว้ดีกว่าทุกคน เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมต่อกันดีกว่านะครับทุกคน ก็หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วรับของขวัญเข้าเมืองเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องทำเนี่ยก็คือเปิด map ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาซื้อของเริ่มต้นติดตัวกันก่อนดีกว่านะครับผมเราก็ต้องมาตรงที่ตะกร้าสีเขียวด้านหลังศาลากลางตรงนี้นะครับผมอ่ะเรา mark ไว้เลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปด้านหลังกันนะครับเอ้ยมีคนมาว่ะ โอ้โห รถโคตรน่ารักเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
ผมจะมารอเพื่อนครับ
อ๋อครับผม
เริ่มใหม่ผมมารอเพื่อน
ครับครับ
แต่งตัวเหมือนโจรเลยนะครับเนี่ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
โอ้โหนี่มันปีไหนแล้วคุณแบบคุณจะมองทุกคนที่ใส่โม่งตอนนี้เป็นแบบเป็นโจรไม่ได้นะ
อ๋อมันต้องแฟชั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ยุคนี้แบบแฟชั่นก็เปิดกว้างแล้วคุณคนแบบใส่โม่งทุกคนจะเป็นโจรไม่ได้นะคุณก็ต้องแบบเปลี่ยนความคิดด้วยโอเคนะ โชคดีครับ
ขอตัวครับผมขอตัวครับ
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับ มันยุคสมัยไหนแล้วทุกคน มาเจอกูก็ติดโจรเนี่ยฮะ <laughs> เอารถไม่ได้ล็อกด้วย ใส่โม่งทุกคนจะเป็นโจรไม่ได้ฮะเปลี่ยนความคิดด้วยโอเคนะ มึงเจอกูขายทอดตลาดแน่ เรียบร้อยเอาแล้วทุกคนก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเอารถแม่งมาแอบไว้ตรงนี้ก่อน โอเคนี่นะครับทุกคนเนี่ยมาตรงที่ dollar sign สีฟ้าด้านหลังศาลากลางตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นจุดซื้อของเริ่มต้นอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ให้เรากด E เข้าไปเลยนะครับพวกของที่เราจำเป็นต้องซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกบัตรทำงานแล้วก็โทรศัพท์นะครับผมสองอย่างนี้เนี่ยคือของจำเป็นที่เราต้องใช้นะครับส่วนพวกอาหารเติมพลังเพิ่มค่าความหิวเพิ่มค่าความกระหายเนี่ยก็จะเป็นขนมปังแล้วก็น้ำเปล่าตรงนี้นะครับแต่ที่ผมชอบมากเลยคือเซิร์ฟนี้เนี่ยแม่งมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับผมนี่นะสเก็ตบอร์ดราคา 7,000 ผมลองซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับผมแต่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับต้องซื้อบัตรทำงานแล้วก็โทรศัพท์มาด้วย นี่นะครับผมเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าถูกใจสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟนี้มากนะครับกด G เพื่อทำการขึ้นนะครับทีนี้ทุกคนก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมเป็นไงโอ้โห โคตรสุด คือใครแบบไม่อยากจะซื้อรถนะฮะอยากจะประหยัดตังค์เนี่ยก็สามารถใช้สเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับผมในการทำงานได้อันนี้คือล้อเล่นนะครับทุกคนรถแม่งเราก็จะจอดตรงนี้แหละนะครับผมโทษฐานที่แม่งหาว่ากูเป็นโจรนะครับเราก็จะเอา GTR คันนี้ไปแทนนะครับผม ไหนแม่งยังอยู่ปะเนี่ย ไอ้นี่ไงโห
เฮ้ยคุณ
ครับผม
คุณเห็นรถผมปะเนี่ย
ไม่เห็นนะครับทำไมฮะ
เอารถผมหายไปไหนอ่ะ
ไอ้ คันเล็กๆนั่นนะฮะไอ้คันสีเหลืองๆอ๋อมันบั๊กหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ ไม่แน่ใจฮะผมไปด้วยได้เปล่าครับ
ได้ครับได้ครับไปเบิกรถใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมขึ้นมาเลย กูไม่ขึ้นไอ้สัตว์ <laughs> หาว่ากูเป็นโจรกูไม่ต้องขึ้น
5 minutes later.
เรามาอยู่ที่ร้านขายรถนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนโอเค มาพวกรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีพวกจักรยานพวก BMX นะครับผมเวสป้าอะไรพวกนี้นะครับพวกจักรยานแต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อรถที่มีชื่อว่า Work ตรงด้านล่างดีกว่านะครับนี่นะครับทุกคนรถประเภท Work เนี่ยคือแบบราคาค่อนข้างถูกนะครับผมแล้วก็ความไวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับผมก็จะแนะนำเป็นรถคันนี้นะครับรถที่มีชื่อว่าแพนโตราคาของรถคันนี้ก็ 3,000 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าตอนที่ทุกคนรับของขวัญเข้าเมืองมาเนี่ยทุกคนจะมีเงิน 10,000 เป็นเงินเริ่มต้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผม รถที่มีให้ซื้อในเซิร์ฟตอนนี้ก็มีประมาณ10กว่าคันนะครับผมทุกคนก็สามารถมาเลือกกันได้แต่ผมแนะนำว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็แนะนำเป็นรถประเภท Work นะครับผมในส่วนของ garage นะครับทุกคนที่ทุกคนจะเบิกรถแล้วก็เก็บรถนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีให้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับไอคอนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับโรงรถเนี่ยจะเป็นที่ที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปเบิกรถได้นั่นเองนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ตรงที่หลังศาลากลางตรง downtown แล้วก็แถวๆสนามม้านะครับก่อนจะออกเมืองแล้วก็นอกเมืองเนี่ยก็จะมีอีกนะครับนอกเมืองเนี่ยก็จะมีที่เรือนจำแล้วก็แถวทะเลทรายนะครับผมแล้วก็แถวๆภูเขาคิวเลียนเนี่ยจะเป็นตรงแถวๆบริเวณนี้นะครับนี่ก็จะเป็น garage ที่เราสามารถเบิกได้นะครับผมส่วนพาวเนี่ยจะมีอยู่3ที่ก็คือตรงนี้แล้วก็ บริเวณกลางเมืองนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็แถวทะเลทรายอีกหนึ่งที่นะครับนี่ก็จะเป็นพาวเบิกรถนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูจุดต่างๆในเมืองนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูระบบงานของเมืองนี้ก่อนนะครับผมเผื่อใครสายทำงานสายเก็บงานสายฟาร์มเงินเนี่ยทุกคนจะได้รู้นะครับว่าเมืองนี้เนี่ยมีงานอะไรบ้างซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มีงานสำหรับสาย AFK ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับงานแรกเนี่ยก็จะเป็นงานคริสตัลนะครับงานคริสตัลเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาจอดรถกันก่อนนะครับทุกคนประมาณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นคริสตัลที่เราสามารถเก็บได้นะครับผมเก็บ2คริสตัลนะครับเราก็จะสามารถนำไป process ได้นั่นเองนะครับผมและจุด process ของเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยว่าแบบโคตรจะสบายนะครับคือเราเก็บงานตรงไหนเนี่ยเราสามารถ process ตรงนั้นได้แทบทันทีมาเก็บคริสตัลตรงนี้จุด process เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมลองไปดูกันนะครับผมสบายมากเลยครับใครที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยเรียกได้ว่าฟาร์มกันแบบง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องแบบเก็บตรงนี้แล้วก็นำไป process อีกที่นึงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบเก็บตรงไหนเนี่ยเราสามารถ process ตรงนั้นได้เลยนะครับผมนี่ตอน process แล้วก็จะมีอาการแบบคึกคักนิดนึงนะครับผมนี่นะครับทุกคนงานต่อมาเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการทำเหมืองนะครับผมขอบอกทุกคนก่อนนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเราสามารถทำงานได้เลยโดยที่เรามีแค่บัตรทำงานนะครับเราไม่ต้องซื้อพวกอุปกรณ์ทำงานอะไรพวกนี้นะครับเรามีแค่บัตรทำงานเนี่ยเราก็สามารถทำงานได้ทุกงานเลยนะครับผมซึ่งงานเหมืองเนี่ยก็จะแตกต่างกับงานอื่นนิดนึงก็คือเวลาที่ทุกคนเก็บเหมืองเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถ process ตรงนั้นได้แบบทันทีนะครับผมทุกคนต้องนำไป process อีกที่นึงนะครับผมก็จะเป็นที่ตรงนี้อันนี้ผมก็เก็บมาแล้ว2ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรานำไป process กันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ process เนี่ยเป็นหน้าตายังไงนะครับผม <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งทุกคนเวลาขับรถเนี่ยอย่าลืมดูน้ำมันของตัวเองด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอาการดับกลางทางได้นะครับผมแล้วก็ทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับผมโอ้โหเหลือ20กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เนี่ยถ้าผมขับต่อเนี่ยดับกลางทางแล้วซวยเลยนะครับทุกคน
5 minutes later.
นี่นะครับทุกคนตรงบ้านหลังนี้นะครับที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยจะเป็นที่ process เหมืองแร่นะครับผมกดเพื่อทำการ process แร่ดิบนะครับผมนี่ก็จะเป็นการ process แบบคึกครื้นเหมือนเดิมนะครับผมตัวละคร happy นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟักทองนะครับบริเวณของฟักทองเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นสีเหลืองอ่อนๆประมาณนี้นะครับทุกคนเราเก็บฟักทองตรงนี้นะครับผมและที่ process เนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับผมขั้นต่ำในการเก็บเนี่ยก็2ชิ้นต่อการ process 1ครั้งนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นในส่วนของฟักทองนะครับทุกคนห่างจากฟักทองมาหน่อยนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานเห็ดนะครับผมเห็ดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณทุ่งตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเราเก็บเห็ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่ process เห็ดเนี่ยก็จะอยู่ตรงรถแทรกเตอร์สีแดงตรงนี้นะครับผมการเก็บเนี่ยก็จะเก็บ2ชิ้นต่อการ process 1ครั้งเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับก็ขับไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเราก็จะเจอกับงานถัดไปแล้วนะครับผม นี่นะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานของสับปะรดนะครับเราก็จะเก็บสับปะรดในทุ่งนะครับผมแล้วก็นำมา process ที่ร้านขายฮอทดอกตรงนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาสับปะรดเนี่ยมาทำที่ร้านขายฮอทดอกนะครับสับปะรดผ่านไปแล้วก็ไปที่งานต่อไปกันเลยนะครับผมงานต่อไปเนี่ยก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับแถวนี้เนี่ยจะมีงานอยู่ติดกันประมาณ 4-5 งานนะครับถ้าเรานับรวมตัวฟักทองไปด้วยนะครับแถวนี้เนี่ยมีงานแบบชุกชุมมากๆนะครับผมต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นงานของมะม่วงนะครับในทุ่งตรงนี้แล้วเราก็เอามา process ที่บ้านหลังนี้นะครับทุกคนต่อไปเนี่ยอยู่ใกล้กันมากนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับผมงานต่อไปเนี่ยก็จะเป็นงานของ ผักกาดนะครับทุกคนผักกาดเนี่ยก็จะเก็บในแปลงนี้นะครับแล้วก็นำมา process ตรงรถเข็นตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบริเวณที่งานเนี่ยอยู่ติดกันมากที่สุดแล้วนะครับผมส่วนมากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่เป็นประเภทงานสวนงานไร่หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่งานต่อไปกันเลยนะครับผม
5 minutes later.
กระเถิบมาไกลขึ้นนะครับทุกคนตรงบริเวณประภาคารตรงนี้นะครับติดกับชายทะเลเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นงานของงานไผ่นะครับเก็บไผ่บริเวณตรงนี้นะครับเก็บแล้วก็นำมา process ที่บ้านหลังนี้นะครับทุกคนบ้านหลังที่แบบมีฟักทองเยอะมากนะครับแล้วก็นำมา process ที่จุดสีฟ้าตรงนี้นะครับจะอยู่ห่างกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับค่อนข้างไกลกระเถิบออกมานิดนึงจากงานไผ่นะครับทุกคนอยู่ใกล้กันก็จะเป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ชายไทยหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะครับงานนี้เป็นงานจกหอยนะครับ ติดกับชายทะเลน่าจะเป็นงานที่ชื่นชอบของใครหลายคนแน่นอนนะครับผมมีรถอยู่ด้วยว่ะรถแม่งคุ้นๆนะเนี่ยแสดงว่าแม่งมีคนจกหอยอยู่แน่เลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนซ้ายขวานี่โอ้โหหอยเมืองนี่โคตรใหญ่นะครับนี่นั่นไงนี่คนเดิมเลยวะเนี่ยนี่เสื้อขาวดำ
แต่งตัวเหมือนโจรเลยนะครับเนี่ย
ไอ้เสื้อขาวดำที่มันหาว่ากูเป็นโจรอ่ะเอาได้มึงเสร็จกูแน่นี่กูว่าทำไมแม่งรถแม่งคุ้นๆเจอกูแน่มึงครั้งก่อนกูไปซ่อนมึงหาเจอครั้งนี้กูบอกเลยมึงหาไม่เจอแน่นอน ได้เอาละสู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้นแป๊บนึงรถแม่งโคตรอืดเลยฮะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็โดดลงทำลายหลักฐาน เฮ้ยเราไปทางน้ำนี่แหละมันคงไม่สงสัยนะผมจะขี้โม้ใส่มันแล้วกันแบบว่าเรามาถึงก่อนนานแล้วอ่ะแบบเรามางมหอยแล้วก็มาว่ายน้ำเล่นน่ะ <laughs> ประมาณนี้ถ้ามันแม่งกลับไปที่รถนะเฮฮาแน่บอกเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงฮะ
มาจากไหนครับเนี่ย
เอาผม process หอยอยู่ฮะเมื่อกี้เบื่อๆก็ไปว่ายน้ำเล่น
ผมก็ process หอยนะครับไม่เห็นคุณเลย
ใช่ฮะ อ๋อไม่เมื่อกี้ผมไปว่ายน้ำข้างใน
อ๋อคือ process นานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ก็คุณนะเนี่ยที่เราเจอกันตรงศาลากลางวะเนี่ย
อ๋อครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจอร์จครับหัวจอชฮะ
อ๋อหัวจอนะผมเป็นย้อยนะฮะ
หัวจอช
ครับผม
ครับผม
<laughs> ขึ้นไปข้างบนเนี่ยกูบอกเลยบันเทิงแน่ หอยเมืองนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับเวลาเก็บเนี่ยทุกคนก็อย่าเอาหัวก้มลงไปต่ำมากนะครับแค่แวบเดียวเนี่ยมันงับหัวทุกคนหลุดได้เลยนะครับหอยเมืองนี้ใหญ่มากนะครับผมเก็บเสร็จก็นำมา process ตรงนี้นะครับทุกคนขั้นตอนในการ process เนี่ยคือเราต้องมีวัตถุดิบ2ชิ้นขึ้นไปนะครับผม
5 minutes later.
เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัวนะครับที่ทำการเปลี่ยนรถเป็นโตโยต้าเอาผาดนะครับทุกคนมาแล้ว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 ยังไงครับทีนี้ยังไง
คุณ
ว่าไงครับว่าไงครับ
คุณรถผมอยู่ไหนเนี่ย
ว่าไงครับไม่เห็นนะครับ
ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว คุณเอารถผมไปไหน
ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่อะไรครับไม่เกี่ยว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
โป๊ะแต่ ไอ้เหี้ยไม่น่าจุ่มดินเลยไอ้เหี้ยกูไปแล้ว ที่ต่อมาเลยครับทุกคนตรงนี้เนี่ยจะมี2งานในที่เดียวกันนะครับที่ process เนี่ยก็จะติดกันเลยนะครับ2งานนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแอปเปิลนะครับผมลูกแอปเปิลเนี่ยก็เรียกได้ว่า ใหญ่มากๆนะครับดูจากขนาดแล้วเนี่ยใหญ่กว่าหัวกูอีกนะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นส้มนะครับผมนี่ก็จะเป็นส้มนะครับเก็บมาแล้วก็นำมา process ตรงนี้นะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นการ process ส้มนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการ process แอปเปิลนะครับผม แล้วก็อยู่ตรงข้ามอีกฟากของถนนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งอยู่ติดกันเลยนะครับหัวหอมนะครับหัวหอมก็โคตรใหญ่เลยเหมือนเดิมเลยคือวัตถุดิบ2ชิ้นต่อการ process 1ครั้งนะครับ process เนี่ยแล้วก็นำมา process ที่รถ trailer ตรงนี้นะครับผมงานต่อไปก็อยู่ห่างมานิดนึงนะครับไม่ไกลมากนี่แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับอยู่แถวชายทะเลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นงานอะไรนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับผมนี่ฮะ process แตงโมก็จะเป็นที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็งานสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับทุกคนมันก็จะอยู่ห่างออกมานิดนึงนะครับผมงานตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เก็บกล้วยตรงนี้เลยที่ process เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือที่ตรงนั้นนะครับผมตรงด้านล่างบ้านตรงนั้นนะครับจะเป็นที่ process กล้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็งานสุดท้ายนะครับทุกคนงานนี้บอกเลยว่าใครที่ไม่สังเกตดีๆใครที่เปิด map แล้วก็พยายามจะหางานนี้เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะหาไม่เจอนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องสังเกตดีๆนะครับไอคอนเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งกลมกลืนกับ map มากๆนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้มีการเก็บอุกกาบาตด้วยนะครับผมเป็นไงโอ้โหลูกอุกกาบาตก็แปลว่าเวลากลางคืนเนี่ยจะมีการเรืองแสงด้วยนะครับผมนี่เวลา process เนี่ยทุกคนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไปยืนทางนี้นะไม่งั้นโดนไฟคลอกได้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นงานทั้งหมดของเมืองนี้นะครับผมนี่ยังไม่ได้นับรวมที่เป็นงานประเภท AFK ด้วยนะครับงาน AFK ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถแบบซื้อเบ็ดตกปลาพร้อมเหยื่อนะครับแล้วก็สามารถไปตกปลาแล้วก็ยืน AFK ค้างไว้ได้เลยนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นนะครับแต่อยากฟาร์มไปด้วยในตัวทุกคนก็สามารถเลือกซื้อเบ็ดตกปลามาทำงานตกปลาหาปลาแบบ AFK ชิวๆได้เลยนะครับผมหลังจากที่ทุกคนไป process ของมาเสร็จนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำต่อไปก็คือนำมาขายนั่นเองนะครับผมจุดขายเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่ชื่อว่า Economy ตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะมาขายกับพี่หนุ่มมาดเข้มตรงนี้เลยนะครับผมแล้ววิธีเช็คราคาของโดยที่ไม่ต้องกลับมาที่ตลาดทุกครั้งนะครับผมให้ทุกคนกด F9 บนคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นการเช็คราคาของทุกชนิดที่สามารถขายได้รอมันโหลดเสนอขายของสักครู่หนึ่งนะครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้นะครับแล้วก็จัดการขายไปเลยนะครับเรามีอะไรแล้วก็สามารถขายได้เลยนะครับส่วนใครที่คิดว่าขายในตลาด Economy เนี่ยแล้วมันไม่สะใจราคามันไม่ได้ดั่งใจนะครับทุกคนก็สามารถมาตั้งขายที่ตลาดโลกได้นะครับเอาละทุกคนในส่วนของเรื่องงานก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องสถานที่ต่างๆในเมืองนี้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยครับทุกคน อ่ะมากันที่สถานที่แรกนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเรเวลของเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ craft อาวุธ craft ของข้างในก็จะมีพวกโต๊ะ craft อยู่โต๊ะหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเข้าไป craft ตรงนี้ได้เลยอ่ะตอนนี้ก็จะมีกุญแจตู้เซฟนะครับผมอย่างสุดท้ายก็จะเป็นแก๊งการ์ดนะครับผมตอนนี้เนี่ยคืออาวุธยังไม่มีเข้ามานะครับแต่อนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตอาวุธเข้ามาด้วยนะครับที่ที่2นะครับทุกคนก็จะเป็นโรงพยาบาลของเมืองนี้นั่นเองนะครับโรงพยาบาลเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่จะเป็นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลของเมืองนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สถานที่เกือบสุดท้ายของเรานะครับผมก็จะเป็นสอนอในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับสอนอเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมด้านนอกเนี่ยก็จะไม่มีอะไรตกแต่งนะครับแต่ด้านในเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมต่อไปนะครับผมสถานที่ของใครที่อยากจะเดือดใครที่อยากจะนัวเนี่ยแบบว่าร่างกายต้องการปะทะนะครับผม war zone ของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงที่สนามบินตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็น war zone แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของงานดำนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยตอนนี้ยังมีแค่การจกปูนนะครับแต่ยังมีการอัปเดตเข้ามาอีกในอนาคตนะครับเหมือนกับพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นไงบ้างครับทุกคนอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันหรือเปล่าใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปตอนนี้นะครับก็อย่าพลาดโปรโมชั่นดีๆที่ดูจากช่องผมนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครหน่วยงานจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างหมอแล้วก็ตำรวจนะครับใครสนใจมาเล่นเนี่ยก็สามารถมาลองสมัครกันได้นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีการอัปเดตพวกอาวุธพวกรถเนี่ยเข้ามาอีกนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มอีกแน่นอนนะครับในอนาคตแล้วก็ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นใครที่มาแบบเป็นแก๊งเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะได้รับรถ50 โลจำนวน1คันนะครับผมต่อจำนวน5คนนะครับส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกว่ามาจากช่อง Neo Sir Enjoy นะครับทุกคนก็จะได้กาชาเอาไปสุ่มทันทีนะครับคนละ20 ลูกเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Neo Sir Enjoy นะครับผมแล้วใครที่มาเป็นแก๊งนะครับก็รับไปเลยรถ100 โลจำนวน5คันนะครับผมและรถ GTB อีกจำนวน5คันนะครับผมรวมกันเป็น10คันจำกัดจำนวนแก๊งนะครับทุกคนก็เอาเลยครับทุกคนใครที่อยากมาเล่นเนี่ยก็รีบๆเข้ามานะครับผมช่องทางการเล่นช่องทางการติดต่อช่องทางการสมัคร whitelist เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับ Discord IP ต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมเป็นเซิร์ฟที่เหมาะกับคนที่คอมไม่แรงนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ North Darwin City กันเยอะๆนะครับผมถือว่าเป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นมากนะครับแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับผม